ที่อาจารย์อาทิตย์มีข้อสงสัยอยู่หายสงสัยยังลองพูดสิ ให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง
ก็ที่แรกผมถามหลวงตาว่า ทำไมตอนที่ อธิษฐานปิดเหมือน ปิดฝาขวดไปแล้วคือ ทั้งที่เราเจตนาที่จะ ปิดไปเองแต่คือทำไมเราใช้ความสามารถของเราเนี่ยเปิดไม่ได้หลวงตาท่านก็เลยบอกว่า ยิ่งเราใช้ปัญญาที่จะไปเปิดเนี่ยมันกลับกลายเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยไปปิดซ้อนซ้อนซ้อนชั้นเข้าไปขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากเดิมที่มันปิดไว้แค่ฝาเดียวเนี่ยมันกลับกลายเป็น2ฝา3ฝา4ฝาจน มันแน่นหนาเป็นคอนกรีต ซึ่ง หลวงตานั่นก็เลยบอกว่ามันมีวิธีเดียวคือต้องใช้ความสงบพวกนี้คือปล่อยวางจากสิ่งที่หยาบไปแล้วก็ ปานกลางก็จะเห็นสังขารที่ละเอียดปานกลางจนไปถึง ความสงบที่เป็นละเอียดที่สุดก็จะเห็นสังขารตัวที่ละเอียดที่สุดก็คือที่หลวงตาท่านบอกว่าคือมันเป็นเหมือนสังขารที่ เอาตัวมันเองไปยึดความสงบแล้วคือสุดท้ายก็คือในความสงบมันก็เลยพูดได้หลวงตาท่านก็เลยบอกว่าแต่จริงๆคือเพราะความสงบมันไม่รู้จักตัวมันเอง แต่ด้วยธรรมชาติสองอย่างมันก็เลยแบบ มันก็จะถูกปล่อยวางด้วยตัวมันเองก็คือธรรมชาติที่ ตัวพูดได้มันก็ยังคงพูดได้อยู่ในธรรมชาติที่มันสงบมันก็คือมันก็คงยังเป็นอย่างนั้นอยู่มันก็เลยคือ สุดท้ายคือทั้งกริยาที่ยึดถือแล้วก็ปล่อยวางเนี่ยสุดท้ายมันเลย ไม่มีเพราะว่าธรรมชาติสองอย่างนี้คือมันเป็นธรรมชาติคนละประเภทกันสุดท้ายมันเลย ไม่มีทั้งกริยาการที่ยึดถือแล้วก็ปล่อยวางเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติคนละประเภทกัน
เข้าใจไหมเนี่ยอาจารย์อาทิตย์พูดสั้นคือเริ่มต้นโดยปิดฝาขวดเลย ไม่ได้เข้าใจว่าฝาขวดมาไงคืออะไรอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ย หมอกอเข้าใจไหม ที่อาจารย์อาทิตย์พูดเนี่ย คืออาจารย์ที่พูดสั้นเนี่ยคือเริ่มต้นโดยปิดฝาขวดเลยเปิดฝาขวดเดี๋ยวถ้าคนทั้งหลายจะลองฟังที่ว่าหมอกอมาใหม่ไม่ได้ฟังเข้าใจไหมที่อาจารย์อาทิตย์พูดขยายหน่อยสิ
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ คือครั้งแรกตอนฟังก็งงเหมือนกัน แต่ว่าก็ คิดว่าที่อาจารย์ที่พูดถึงเนี่ย มันหมายถึงอธิษฐานอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าเมื่อพยายามจะไปเปิดมันก็คือมีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเป็น ก็ มันก็เลยทำให้เป็น จิตอวิชชาซ้อนอวิชชาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะฉะนั้นการที่จะปล่อยวางมันได้เนี่ยก็คือการที่ปล่อยให้มันเป็นของมันอย่างนั้นทั้งจิตอวิชชาแล้วก็ไอ้ขวดที่มันถูกปิดซึ่งไอ้สิ่งที่จะไปปล่อยวางตัวนี้ได้เนี่ยก็คือธรรมชาติของความสงบคือของใจนั่นเองนะคะที่หนูฟังจากอาทิตย์แล้วหนูเข้าใจแบบนี้ค่ะไม่แน่ใจว่า ถูกหรือเปล่าค่ะ
ต้องถามอาจารย์อาทิตย์ที่หมอก๊อฟอธิบายถูกหรือเปล่าอาจารย์อาทิตย์
ถูกครับก็คือไอ้ฝาขวดนะคือ จริงๆก็คือตอน ผมจำไม่ได้มันกี่วันที่แล้วคือ ตอนนั้นก็คือ ในใจลึกๆเนี่ยผมก็จะ คือสมมุติมันมีเส้นสี่เส้นเนี่ยคือ ผมก็อธิษฐานไว้ก็มันก็ไม่เชิงว่าอธิษฐานแล้วแต่ก็คือ เหมือนเจตนาไว้ว่าคือสมมติมีเส้นสี่เส้นเนี่ยก็คือ เราก็จะคือคาไว้อยู่ที่เส้นที่สามเราจะไม่ทะลุเกินนั้นไปอีกแล้วทีนี้หลวงตาท่านก็เลยบอกว่า
ไม่ทะลุเกินนั้นหมายถึงว่าอาจารย์อาทิตย์เขา มีเจตนาตั้งใจว่าจะยังไม่นิพพานเดี๋ยวนี้เพราะถ้านิพพานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกลัวว่าจะต้องบวช เลยไม่พร้อมที่ต้องบวชก็เลยไม่ล้ำเส้นอธิษฐานไว้ไม่ล้ำเส้น เลยคากักคาไว้เลยทีเนี้ย เลยกลายเป็นตื้อตื้อตันตันทั้งโลกทั้งธรรมไม่เดินหน้าไม่อะไรเลย ด้วยแรงอธิษฐานอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์อาทิตย์ก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันตื้อตันไปเลยทั้งไม่ไอ้ที่เคยรู้ จิตคนอื่นนะรู้ง่ายมากเลย รู้จิตตัวเองก็รู้ง่ายมาก แต่ทำไมมันตื้อตันทั้งไม่รู้จิตคนอื่นแล้วไม่รู้จิตตัวเองแล้วพูดธรรมก็ไม่เป็นธรรมพูดออกมาจากสัญญา ไม่ได้พูดออกมาจากใจอย่างที่เคยเป็น รู้สึกว่ามันตื้อตันไปเลยตีบตันไปเลย เขาก็ไม่รู้ตัวเอง แต่หลวงตาก็ เขาไม่ได้มาคุยมาเปิดประเด็นถามหลวงตาเรื่องนี้หรอกแต่หลวงตา บอกเขาว่าอาจารย์อาทิตย์เนี่ย ตัน เพราะอาจารย์อาทิตย์เนี่ย มีเจตนาที่จะหยุดไว้แค่นี้ ไม่ขอนิพพานเดี๋ยวนี้เพราะกลัวว่าถ้านิพพานเดี๋ยวนี้ต้องบวช ยังไม่พร้อมจะบวชเดี๋ยวนี้มันเลยหยุดเลย หยุดหมายถึงว่า ธรรมเนี่ยภายในกับภายนอกมันต้องสวมเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้ว โดยปกติแต่ไปสร้างฝากั้นขึ้นมาด้วยเจตนา ตอนนี้อาจารย์ทิศบอกว่าอ้าวไม่รู้ตัว แต่ไปตั้งใจแบบนั้นน่ะ ไปตั้งใจไว้อย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าไอ้ความตั้งใจไว้อย่างนั้นเนี่ยคือสร้างฝากั้นทำให้ธรรมภายในกับภายนอกกลืนก็หากันไม่ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะหลวงตา
และอาจารย์ที่ก็เลยสงสัยว่าทำไมตัวเองอ่ะ จึงไม่เห็นฝากั้นของตัวเองที่แต่ละคนเนี่ย สร้างมาจากเหตุอะไรไม่เหมือนกัน ทำไมแต่ละคนเนี่ย จึงใช้สติปัญญาของเจ้าตัวเนี่ยของสมาธิสติปัญญาเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถเห็นในไอ้ฝากั้น ที่กั้นขึ้นมาทำให้มันธรรมชาติ ของความบริสุทธิ์ภายในกับภายนอกเรียกว่าธรรมธาตุเนี่ยมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ ด้วยฝากั้นที่แต่ละคนสร้างมาคืออวิชชาตัณหาอุปทาน ที่แต่ละคนสร้างมาด้วยเงื่อนไขต่างๆแล้วทำไมตัวเองอ่ะอาจารย์ที่ก็เลยสงสัยว่าทำไมแต่ละคนจึงไม่สามารถ เห็นฝากั้นของตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นคนสร้างเองแต่ตัวเองกลับไม่เห็นไม่สามารถเห็น ไอ้ฝาที่ตัวเองกั้นขึ้นมาคืออวิชชาตัณหาอุปทานในใจที่ตัวเองสร้างอะไรขึ้นมากั้นเอาไว้ เพราะว่า เราไม่ได้ว่าปฏิบัติธรรมเพื่อให้ตัวเราไปนิพพานหรอก คือมันนิพพานไม่ได้คือธรรมธาตุภายในกับภายนอกมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้นิพพานธาตุคือธาตุรู้เนี่ย ภายในภายนอกรวมเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้ก็ด้วย เราคิดอะไรไว้อย่างหนึ่งจะเป็นมิจฉาทิฏฐิอวิชชา ได้ตัวนี้ก็มากั้นเอาไว้ เป็นฝากั้นไว้ไม่ใช่เราเนี่ยพยายามไปทำอะไรให้ตัวเราเนี่ยไปถึงไม่ได้เป็นอะไรหรอกคือชักไอ้ฝากั้นนี่ออกแค่นั้นเนี่ย ทำภายในกับทำภายนอกธรรมธาตุภายในกับธรรมธาตุภายนอกภายในใจเนี่ยก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันอัตโนมัติ เพียงเอาไอ้ที่เงื่อนไขที่ไปกั้นไว้ออกแค่นั้นแหละ แต่ละคนทำไมไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะสร้างเงื่อนไขอะไรไว้ ก็เลยมาถามว่า ทำไม ตัวเองสร้างเองแล้วตัวเองทำไมจึงไม่รู้ ใช่ไหมอาจารย์ทิศ
ใช่ครับก็คือ หลวงตาท่านก็บอกแล้วว่าคือผมไปสร้าง ไอ้เส้นอันเนี้ยคือกั้นไว้คือผมเองผมก็รู้แล้วแหละว่าคือผมสร้างขึ้นมาเพราะว่าผมเจตนาที่จะสร้างขึ้นมาคือตอนนั้นก็คือผมก็สงสัยว่าทั้งที่เราเจตนาที่จะสร้างมันขึ้นมาเนี่ยแต่ ทำไมเราจัดการมันไม่ได้เราเหมือนเราปิดฝาขวดเองฮะแต่คือเปิดไม่ได้ทีนี้ก็คือ ก็ยิ่งโถมแบบใช้กำลังสติปัญญาขึ้นไปเซาะเข้าไปเรื่อยๆว่าจะทำยังไงทำยังไงมันก็เลยกลายเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยซ้ำซ้ำซ้ำไปอีกมันเลยกลายเป็นความหมกมุ่นแล้วก็พัวพันกันมากกว่าเดิมก็เลยผมก็เลยมาถามหลวงตาว่า ทั้งที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยแต่แกะก็แกะออกไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรหลวงตานั้นก็เลย อธิบายอันนี้ให้แล้วก็
ดังนั้นเนี่ยเวลาหลวงตาชี้อวิชชาที่ซ่อนเร้นภายในจิตของแต่ละท่าน มันอยู่ในลึกๆมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของพวกท่าน พวกท่านจึงไม่สามารถที่จะ พ้นจากอวิชชาได้สิ้นอวิชชาได้เพราะอะไร เมื่อชี้ไปแล้วเนี่ย ทุกคนจะไปสร้างอวิชชามาซ้อนคือจะมาทำลายอวิชชาที่หลวงตาชี้ไป แทนที่ จะสิ้นอวิชชา แต่กลับไปสร้างอวิชชาตัณหาอุปทานซ้อนคืออยากจะให้อวิชชาตัณหาอุปทาน ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันหลุดออกไปให้หมดไปสิ้นแล้วเราจะนิพพานมันกลับไปสร้าง อวิชชาตัณหาอุปทานความอยากให้อวิชชาตัณหาอุปทานที่มันซ่อนอยู่ในจิตเนี่ยอวิชชาซ่อนอยู่ในจิตเนี่ยมันหมดสิ้นไปแล้วไอ้ความอยาก ที่จะให้อวิชชาตัณหาอุปทานที่อยู่ในจิตเนี่ยที่เป็นฝากั้น ที่เป็นเครื่องกั้นทำให้ธรรมธาตุภายในกับธรรมธาตุภายนอกซึ่งเป็นนิพพานเนี่ยมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้ ก็เพราะไอ้เครื่องกั้นนี่เนี่ยไอ้ อวิชชาที่อยู่ในจิตเดิมแท้เนี่ยคือมันอยู่ในจิตใต้สำนึกเลย แต่พอบอกไปเนี่ยมันกลับไปสร้างอวิชชาตัวใหม่มา จะมาทำลาย อวิชชาตัวที่อยู่ในจิตใต้สำนึกมันเลยแทนที่จะ อวิชชามันจะสิ้นไปน้อยไปกลับมันเพิ่มอวิชชาตัวใหม่ที่หนากว่าเก่าด้วยความอยาก มันจึงไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ด้วยวิธีที่หลวงตาชี้ เพราะถ้าหลวงตาชี้ทุกครั้งมันก็จะต้องมี พอรู้ว่ามันมีอะไรในใจเราโดยธรรมชาติของคนมันก็จะต้องจัดการเอาสิ่งที่มีในใจออก เพื่อให้ใจมันว่างตอนนี้แหละเกิดปัญหาใหญ่เลย
เข้าใจแล้วค่ะก็คือมันเหมือนกับว่า พอหลวงตาชี้ปุ๊บ ก็จะมีตัวไปหาอยากกำจัดมันโดยจริงๆแล้วมีตัวเราอะตั้งเป้าอยู่ข้างหลังว่าถ้าเรากำจัดมันได้เห็นมันเราจะมีตัวเราอะนิพพาน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ ไอ้สิ่งที่ปิดกั้นตัวนั้นน่ะมันก็เป็นจริงมันก็เป็นแค่ สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆมันก็ดับไปแล้ว มันไม่ได้ กั้นอยู่ได้จริง เพียงแต่ว่ามันมีตัวเรา
ไอ้ที่ว่ากั้นไว้เนี่ยมันไม่ได้มีกั้นจริงหรอกแต่มันคิดปรุงแต่งไว้ในความรู้สึก
ค่ะ
มันเหมือนเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนพอออกไปบางคนเนี่ยเป็นคนกรุงเทพพอออกไปไปเจอความมืดข้างหน้าศาลาเนี่ย ก็ปรุงเป็นผีขึ้นมาเลยเป็นตัว ไอ้ที่ปรุงเป็นผีเป็นตัวเนี่ยเหมือนกับไอ้ปรุงเครื่องกั้นเป็นตัวเนี่ยเป็นตัวเราขึ้นมาเนี่ยความจริงมันไม่มีตัวเรา แต่พอมัน ไปปรุงเป็นตัวเราเนี่ยมันก็เลยสร้างเครื่องกั้นขึ้นมาเลย จากไม่มีผีเนี่ยเลยปรุงเป็นผีขึ้นมาในธรรมชาติเลย แต่ความจริงไอ้ที่ปรุงเป็นผีปรุงเป็นตัวเราเนี่ยมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอกมันมีตัวอยู่ในความรู้สึก แต่จริงๆมันไม่ได้มีตัวผีจริงๆมันไม่ได้มีตัวเราอยู่ในความรู้สึกจริงๆ พอหลวงตาชี้ไปว่ามันปรุงเป็นตัวเราไว้เนี่ยได้เหตุแบบนี้ได้คิดแบบนี้ปรุงแบบนี้ มันก็จะเอาตัวเราเนี่ยไปทำลายผีตัวเราที่เราไปสร้างไว้พอเอาตัวเราจะไปทำลายผีตัวเราที่สร้างไว้เพื่อให้ธรรมธาตุภายในกับธรรมธาตุภายนอกที่เป็นนิพพานเนี่ยสวมเป็นหนึ่งเดียวกันมันเลยยิ่งกลายเป็นมีผีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆผีตัวเรานี่เนี่ยเพราะเราอยากทำลายผีตัวเราไปสิ้นไป
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะไอ้ที่คิดว่าไปอธิษฐานกั้นนะมันก็เป็นแค่ขณะจิตนั้นที่มันเป็นอวิชชาขึ้นมาแล้วมันก็จบไปแล้วแต่เราดันไปคิดว่ามันเป็นจริงก็เลยพยายามจะไปหาทางที่จะไปเปิดฝาขวดอันนั้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งมันก็เลยทำให้ เป็นวงจรปฏิจจะที่จะเข้าไปหมุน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 เพื่อที่จะหลุดจากตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันจบไปนานแล้วมันไม่ได้มีอยู่จริง มันก็เหมือนผีที่หลวงตาบอกว่าจริงๆผีก็ไม่ได้มีอยู่จริงตัวเราก็ไม่ได้มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นคือ เหมือนจริงๆทุกอย่างมันเป็นโมฆะด้วยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ด้วยความไม่เข้าใจของเราเราก็เลยคิดว่า เราจะต้องไปทำให้มันเป็นโมฆะ จริงๆแล้วทุกอย่างมันเป็นโมฆะโดยธรรมชาตินะคะหลวงตา
คือเราเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่ไง แต่พอคิดว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยยึดว่าเรามีตัวตนมันไปขวางนิพพานธาตุธรรมธาตุไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันเราเลยสร้างตัวเราอีกอันนึงมันจะทำลายความเป็นตัวตนของเรา <laughs> พอเราไปสร้างตัวอะไรตัวนึงจะไปทำลายความเป็นตัวตนของเราเพื่อให้เราอยากได้นิพพาน มันเลยกลายเป็นตอนนี้ มันเลยสร้างตัวเราซ้อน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 ใหญ่เลยตอนนี้เลยกลายเป็นความรู้สึกว่าตัวตนของเราเนี่ยมีอยู่จริงที่จะต้องถูกทำลาย แต่เราไม่ได้คิดว่าอันนั้นเป็นความเห็นผิดมาแต่แรกเราเปลี่ยนความเห็นให้มันถูกต้องแค่นั้นเราไม่ได้มีอยู่จริง ก็แค่นั้นเนี่ย เหมือนผีเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยทุกคนกลางคืนก็ไปเดินจงกรมกันทั่วเราก็เดินรอบวัดไม่เคยเห็นผี แต่คนมาจากกรุงเทพใหม่ๆพอมืดปุ๊บ มันสร้างเป็นตัวผีขึ้นมาเป็นตัวตน แทนที่จะไปคิดว่าผีที่สร้างผีตัวเราเนี่ยที่อยู่ในตัวเราเนี่ยกับผีข้างนอกมันก็เหมือนกันสร้างเหมือนกัน แทนที่จะเห็นว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่งจริงๆมันไม่มีตัวผีอยู่จริงไม่มีตัวเราอยู่จริงแต่กลับไปยึดถือจริงๆว่ามีตัวที่ต้องถูกทำลายแล้วไปยึดโทษมันว่าไอ้ตัวอวิชชาเนี่ยที่เรายึดถือเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันเป็นตัวมาขวางนิพพาน ก็เลยจะเอาตัวเราเนี่ยไปทำลายความเป็นตัวเราเพื่อให้สิ้นความยึดถือเป็นตัวเราเพื่อเราจะได้นิพพาน เห็นไหมถึงบอกว่า หลวงปู่ขาวอนาลโย พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาเป็นพระอรหันต์องค์แรกที่หลวงตาไปรับคำสอนจากท่าน ท่านจึงบอกว่า ความจริงอ่ะ นิพพานเนี่ยที่มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยไม่แบ่งแยกไปนะไปนอกคือมันหายโง่อย่างเดียว มันหายโง่อย่างเดียว แต่มันก็ยังปฏิบัติกันด้วยความโง่โง่ ที่จะเอาตัวเราไปถึงไปได้ไปเป็น ก็เด็กมีปัญญารู้แจ้งว่า ไม่มีอัตตาตัวตนอยู่จริงที่จะต้องถูกทำลาย มันไม่มีตัวผีอยู่หน้าศาลาจริงๆที่จะต้อง เอาอะไรนะเอาอะไรเอาปืนอะไรมายิงให้ตัวผีตาย มันไม่มีตัวตนของผีอยู่จริงที่จะต้องเอาปืนพุทโธพุทโธพุทโธมันยิงให้ตายให้ผีตาย
หลวงตาค่ะอย่างนี้แสดงว่าสิ่งที่ขวางนิพพานจริงๆแล้วเนี่ยก็คือความปรุงแต่งที่คิดว่ามีอะไรไปขวางจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรขวางได้จริงๆนิพพานมันก็มีอยู่แล้วทุกปัจจุบันขณะ แต่ว่า มัวแต่ไปคิดปรุงแต่งคิดหาทางที่จะไปหานิพพานคิดหาทางที่จะไปทำลายสิ่งที่จะมาขวาง มันก็เลย อยู่อย่างนั้นไปอะไรเงี้ย
สาธุ รู้แจ้งแก่ใจเอง เมื่อหายโง่แล้ว เราเป็นคนทำคลิปวิดีโอเรื่องปฏิจจสมุปบาทเองมานานหลายปีแล้ว แต่ ตอนทำคลิปวิดีโอตอนนั้นกับตอนนี้ เดี๋ยวนี้เป็นยังไง
ไม่เหมือนกันค่ะหลวงตาตอนนั้นทำ ด้วยความไม่เข้าใจอะไรเลย ค่ะ แต่คือตอนเนี้ย มันแจ้งที่ใจว่าวงจรปฏิจจสมุปบาทมันเกิดขึ้นยังไงค่ะ ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณหลวงตาที่เมตตาให้หนูทำคลิปนั้นเพราะว่า หนูว่าการทำคลิปนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับชีวิตหนูมากเพราะทุกครั้งเนี่ยที่เจอความทุกข์เนี่ย วงจรปฏิจจ์มันจะถูกเอามาทบทวนว่ามันเป็นแบบนี้ได้เพราะอะไรยังไงค่ะ
เมื่อรู้แจ้งในเหตุเกิดแห่งทุกข์ มันก็จะ รู้แจ้งวิธีการดับเหตุแห่งทุกข์แล้วก็ดับเหตุแห่งทุกข์จะได้ ความทุกข์ทั้งมวลก็ดับไป เรียกว่ารู้แจ้งในอริยสัจสี่หรือปฏิจจสมุปบาท นั่นแหละจึงพ้นการเกิดอีก
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะ
นี่เป็นคำตัดของพระพุทธเจ้า ก็คลิปวิดีโอหมอก็เป็นคนทำเองเรื่องคลิปวิดีโอเรื่อง วงจรปฏิจจสมุปบาท บุญกุศลนั่นบ้างสุดท้ายหมอก็รู้แจ้ง เหตุเกิดวงจรปฏิจจสมุปบาทและเหตุที่จะดับวงจรปฏิจจสมุปบาทที่เป็นขณะจิตขณะจิตแล้วก็ดับเหตุที่จะทำให้เกิดวงจรปฏิจจสมุปบาทเป็นขณะจิตเสียได้ ด้วยการดับอวิชชาคือความ เห็นผิดเปลี่ยนเป็นความเห็นถูกจากความโง่เป็นความรู้แจ้ง แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรต้องไปทำลายอะไร เปลี่ยนจากความเห็นผิดเป็นความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นอริยมรรคมีองค์8ก็คือ อริยมรรคมีองค์8ทั้งหมดก็อยู่ที่สัมมาทิฏฐินี่เอง เนี่ยธรรมเนี้ย ที่มีบันทึกไว้ในเสาอโศกที่ประเทศอินเดีย เนี่ยคือหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีจะมหาสมโณ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เมื่อเหตุ เกิดทุกข์ยังมีอยู่ความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดก็ย่อมมีอยู่ เมื่อเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดดับ ความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดให้มาเป็นทุกข์อีกต่อไปทุกภพทุกชาติก็ดับสนิทไม่มีเหลือ นี่คือหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้า หรืออิทัปปัจจยตา เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี หรือสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ย่อมเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี หรือเมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ย่อมดับ แต่ตราบใดเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งการเกิดเวียนว่ายตายเกิดได้เกิดทุกข์และเกิดกิเลสตัณหาเกิดภพชาติยังมีอยู่คืออวิชชา ที่เป็นหัวขบวนใหญ่ ยังเกิดขึ้นในทุกขณะจิต เหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดย่อมมีอยู่ตลอดเพราะว่าการคิดการพูดการกระทำจะต้องถูกผลักดันออกมาจากอัตตาหลงว่ามีอัตตาตัวตน มันก็จะก่อเหตุแห่งทุกข์ก่อภพชาติก่อกิเลสตัณหาเกิดทุกข์และภพชาติเรื่อยไป เมื่อสิ้นอวิชชาซะแล้ว มันเหลือแต่ความรู้ แจ้งมันไม่มีตัวตนอยู่จริง มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้แต่รู้รู้ออกมาจากใจ แต่ผู้ยึดถือไม่มี ความปล่อยวางก็ไม่มีอีกเพราะไม่มีผู้ยึดถือ จึงไม่มีผู้ต้องปล่อยวางทั้งไม่มีความยึดถือและไม่มีกิริยาที่ต้องปล่อยวางเนี่ย นั่นแน่ คือ เหตุแห่งทุกข์และเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดทั้งมวลมันก็เลยดับลง เพราะอวิชชามันคือความยึดถือนั่นเอง ที่ทำให้เกิดกิเลสตัณหาและความทุกข์ทั้งมวล เมื่อสิ้นความยึดถือไปแล้วกิเลสตัณหาและความทุกข์ทั้งมวลก็ดับลง มันเป็นขณะจิตขณะจิตเท่านั้นเอง ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เบาสบายไปเลย ภาระที่จะต้อง พยายามปล่อยวางอะไร หรือภาระที่จะต้องพยายามไปทำอะไร เพื่อให้ได้อะไรเพื่อให้ถึงอะไรเพื่อให้เป็นอะไรมันหมดสิ้นลง มันเหลือแต่ความรู้แจ้งในสัจธรรมความจริงว่าอ๋อธรรมชาติมันเป็นเช่นนี้เอง ถ้าเหตุ แห่งทุกข์เหตุแห่งการเกิดกิเลสตัณหาและความเวียนว่ายตายเกิดยังมีอยู่ คืออวิชชายังมีอยู่ด้วยความโง่ ด้วยความไม่รู้ ความทุกข์ทั้งมวลก็ย่อมมีอยู่ เมื่ออวิชชาดับไป ปฏิจจสมุปบาททุกตัวดับหมดเลย ปฏิจจสมุปบาททุกตัวในวงจรปฏิจจสมุปบาท12ตัวดับหมดเลย จึงมีคำสวดใน ปฏิจจสมุปบาทว่า อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณมันต่อเนื่องกันนะเพราะว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ก็เพราะมีอวิชชาจึงมีสังขารก็เพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณ ก็เพราะมีวิญญาณเลยมีนามรูปเพราะมีนามรูปก็เลยมีสลายตนะมีประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะมีสลายตนะก็เลยมีผัสสะเพราะมีผัสสะก็เลยมีเวทนาเพราะมีเวทนาที่ถูกใจ ก็หรือไม่ถูกใจ หรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจมันก็เลยมีตัณหาดิ้นรนทะยานอยากไปตามเวทนา เพราะมีตัณหาจึงมีอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น เพราะมีอุปทานจึงมีภพมีภพจึงมีชาติ มีการเกิดเมื่อมีการเกิดจึงต้องมีการตายและมีการเกิด ก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายมีทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ เพราะฉะนั้นความทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ การแก่การเจ็บการตายด้วยความทุกข์ทรมานต่างๆก็เพราะเหตุแห่งมีการเกิดนี่เอง และการเกิดมาจากไหนอ่ะ การเกิดก็มาจาก ภพ คือสร้างภพไว้ในใจด้วยปฏิจจสมุปบาทเป็นขณะจิตขณะจิต และภพมาจากไหนอ่ะ ภพก็มาจากอุปทานคือความหลงยึดมั่นถือมั่น ความหลงยึดมั่นถือมั่นมาจากไหนอ่ะก็มาจากตัณหา ยังมีตัณหาต่อสิ่งใดอ่ะ ถ้ายังมีความดิ้นรนทะยานอยากต่อสิ่งใด แม้แต่มีความอยากที่จะพ้นทุกข์อยากที่จะนิพพาน มันก็เลยเป็นอวิชชา ตัณหาอุปาทาน เมื่ออวิชชาดับอวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังกะนิโรโท วิญญาณนิโรธา เนี่ยนามรูปนิโรโทคือพออวิชชาดับเนี่ย สังขาร ก็เลยดับเพราะว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารคือความปรุงแต่งที่ยึดถือที่ผิด เมื่ออวิชชาดับความยึดหลงยึดถือปรุงแต่งยึดถือที่ผิดดับสังขารที่ปรุงออกมาการคิดการพูดการกระทำความปรุงแต่งออกมาจากอัตตาตนก็ดับลง พอสังขาร ปรุงแต่งยึดในความยึดมั่นถือมั่นดับลง วิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดในภพชาติต่อไปก็ดับลง วิญญาณที่ไปเวียนว่ายตายเกิดดับลงตอนนี้ดับหมดเลยกับปฏิจจสมุปบาทนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติการเกิดอีก และการเวียนว่ายตายเกิดความทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจโสกปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะ ดับพร้อมหมดสิ้นเลย อวิชชาถอนไส้อวิชชาออกอันเดียวถอดอวิชชาออกอันเดียวถอดไส้อวิชชาออกอันเดียวไฟทั้งหมดดับหมดเลย ดับเพราะเป็นความรู้แจ้งขึ้นมาจากความไม่รู้เป็นความรู้ขึ้นมา แค่นั้นเอง รู้หลง จากรู้หลง เป็นความรู้จริงรู้แจ้ง แล้วก็ความรู้เนี่ยทำให้สิ้นยึดสิ้นหลง จึงเรียกว่ารู้แจ้งหรือเรียกว่าพุทธะ พุทธะไม่ได้หมายถึงองค์พุทธเจ้า แต่คือ ความรู้แจ้งจากใจแล้วหายหลงแล้วสิ้นหลงแล้ว สิ้นปฏิจจสมุปบาทแล้วเรียกว่าพุทธะเป็นความรู้แจ้งที่สิ้นหลงแล้ว ทุกท่านมีสิทธิ์เข้าถึงพุทธะได้หมด ความรู้แจ้งหายโง่ได้หมด จึงไม่มีใครที่จะต้องดูถูกใครได้ เขาอาจจะหายโง่ในขณะจิตเดียวได้